ตัวนี้เดี๋ยวทดลอง ฟิล์มหดนะครับ อันนี้โดยเข้าเครื่องอุโมงค์อบลมร้อนนะครับ ตัวนี้ใช้ฟิล์ม 3.5 x 5 นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำชิ้นนะครับ นะครับ ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องกดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้านหัวนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านก้นนะครับ ประมาณนี้นะ จะเท่ากันหมดทุกตัวเลยนะ อาจจะ มีปล่องของอากาศนะครับ อันนี้ต้องเจาะรูช่วยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ